นี่คือบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเช้าวันศุกร์ที่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนัดแรกหลังสงกรานต์พี่น้อง ตลาดนี้ในช่วงก่อนสงกรานต์นี่โอ้โหมหัศจรรย์มากครับตลาดเล็กๆแบบนี้ออก นัดหนึ่งห้าหกสิบตัวครับผมก่อนสงกรานต์นะครับ แต่หลังสงกรานต์นี่มันหนังคนละม้วนทุกท่าน <laughs> ตลาดแบบนี้นะ หนังคนละม้วนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับแม่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะนี่ ก็ดูแลสุขภาพนะทุกท่านช่วงนี้ฝนก็ลงนะฮะ ฝนก็ลงแล้วเมื่อคืนนี้ที่เมืองน่านก็ทั้งคืนนะครับ พอเช้ามาก็ดีหน่อยฮะฟ้าเริ่ม เอ่อใสขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสมาตลาดวัวนะครับแต่วันนี้ก็ คงจะมีวัวเข้าตลาดไม่มากนะครับ ตามตามสไตล์ ตลาดแนว เอ่อเทศกาลก็จะขายดีช่วงก่อนเทศกาลนะพอหลังเทศกาลก็ อาจจะเงียบไปเลยนะครับอาจจะเงียบไปเลยก็ ก็เป็นแบบนี้ทุกปีแล้วครับอ่าวันนี้ก็ถือว่ามาพบทุกท่านนิดๆหน่อยๆ พอได้หายคิดถึงกันนะครับอ่าตามพี่ต้อมไปดูตลาดห้วยท่างวันนี้กันครับ หลังสงกรานต์ ฝนเริ่มมาหญ้าก็เขียวแล้วฮะ ฝนต่อเนื่องกันมา เดี๋ยวผมเริ่มรายการด้วยวัวคู่นี้ฮะ แม่ คู่นี้ผมเชียร์สำหรับสายเลี้ยงแล้วกันอ่ะราคาเปิดดีด้วยนะเดี๋ยวจะถามพร้อมกันว่าเจ้าของวัวก็เปิดเท่าไหร่ นี่ห้อยตู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัว อ่ะพี่เขาบอกมาแล้วครับ สองตัวนี้จะเอาสองหมื่นห้า แม่เล่สูงประมาณ เมตรสามสิบแล้วก็ แม่ไทยแม่นี้ก็เมตรสามสิบเหมือนกัน โครงสร้างดีใช้ได้แต่วัวขาดน้ำเลี้ยงนะขาดผอมอยู่นะครับแต่ว่า ผมว่า เลี้ยงให้อ้วนได้ไม่ยากหรอกครับคู่นี้ นะแม่นางใหญ่ๆแบบนี้ตัวนี้เกินเมตรสามสิบนะครับเมตรสามสิบห้าได้เลยละตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ประมาณเมตรสามสิบเล่ ห้อยตูเดี๋ยวผมตะโกนถามอีกทีห้อยตูเท่าไหร่ครับคู่นี้ สองหมื่นห้าพันบาททุกท่านเอาละเช้า วันศุกร์ที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับนัดแรกหลังสงกรานต์ของ ตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างผมเริ่มรายการด้วยวัวคู่นี้สองหมื่นห้าพันบาทราคาให้ต่อพี่ตู บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานเบอร์ปัวครับ นัดแรกหลังสงกรานต์วัวก็คงจะเข้าตลาดน้อยหน่อยนะครับมาดูวัวหนุ่มของวิท้วน หมื่นหน่อยๆทั้งหมดเลยมีอยู่ห้าหกตัวครับวันนี้นะครับ แบบนี้หมื่นสามสูงประมาณเมตรยี่สิบวัวลูกผสมบามันนะเดี๋ยวขวางให้ดูหน่อย อ่า อุ้ยท่านก็จะท่านก็จะเปิดตึงๆแบบนี้หน่อยนะครับสไตล์การเปิดราคาวัวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อ้าว นะแล้วก็ไหลลงได้เยอะแบบนี้หมื่นสองไล่มาเรื่อยๆนะครับ หมื่นสอง หมื่นห้าร้อย เนี่ย อ่าตัวนี้งามนะดูท่ายืนแต่ว่าผอมอยู่มาก นี่ วัวลูกผสม เลี้ยงได้นะครับราคาแบบนี้นะ แล้วก็มาพวกนี้ก็ตัวละหมื่นตัวละหมื่นห้าร้อยแบบนี้ก็ใช่โอ้โหถ้าตัวนั้นนะ ตัวหมื่นห้าร้อยนี่เหมือนกัน เนี่ยฮะวัวลูกผสมหลายตัวเลย อ่า ก็ช่วงหลังสงกรานต์มาก็จะเป็นสายเลี้ยงแล้วครับคราวนี้ อ่าหมดหน้าวัวที่จะนำไปตกปุ้นกันแล้วก็จะเป็นวัวสายเลี้ยงท่านใดหาวัวเนี่ย เอ่อลูกผสมลูกผสมไทยหรือว่า ลูกผสมนิดๆหน่อยๆหรือว่าออกไทยออก บ้านแท้ๆแบบนี้ก็ไปหาอุ้ยท้วนครับผมพิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลนี่เนี่ยอุ้ยท้วนท่านนี้นะนั่งใส่หมวกอยู่เนี่ยนะพิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่าวังผานะครับ วันนี้นัดแรกหลังสงกรานต์วัวก็น้อยหน่อยนะครับวัวก็น้อยหน่อยแล้วก็เห็นว่าราคายืน ราคายืนต่อเนื่องนะครับมีวัวลูกผสมตัวซ้ายมือ หุ่นดีเลยนะตัวนี้นะครับเป็นเล่ไทย เล่ไทยสูงประมาณเมตรสิบห้า นะครับหุ่นดีเลยแบบนี้นะครับลึกหนาได้ส่วน กับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะสองตัวนี้วัวพ่อชาติบ้านนอนแก้วตำบลเจดีย์ชัยครับท่านเปิดไว้ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทราคาให้ต่อนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเจ้าของวัวดูสักหน่อยนี่นี่แพนมาเลยวัวน้อยครับวันนี้คุยกันสบายๆ อุชาติ อุชาติออกไปหาวัวนี่วัวน้อยลงไหมเดี๋ยวนี้ ตามบ้านอะ
น้อยลงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ช่วงก่อนสงกรานต์นี้อุชาติขายวัวได้กี่ตัวก่อนก่อนช่วงก่อนสงกรานต์อาทิตย์สองอาทิตย์ได้ถึงยี่สิบไหม
ถึงยี่สิบกว่า
โอ้โหยี่สิบกว่าตัวทุกท่านลองลองนึกดูสิสองตัวหมื่นพันนี้ให้ต่อนะอุชาติเนาะ
ครับครับครับ
อ่ะทุกท่านครับสองตัวที่ผมบอกราคาทุกท่านตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนี้ เจ้าของวัวท่านให้ต่อนะครับแล้วก็ สงกรานต์ปีนี้ขายดีจริงๆอย่างที่ท่านบอกอะคิดดูที่นายฮ้อยคนเดียว เอ่อคุณลุง ขายไปยี่สิบกว่าตัวแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับโอ้โหเอาสองตัวนี้ให้ต่ออยู่นะครับตัวละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทโอ้ตัวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ นี่วัวมีสไตล์ครับวัวมีสไตล์ไทยพื้นเราแท้ๆแบบไหนแบบนี้พี่น้องนะผู้หนุ่มตัวนี้นะครับ นี่ ไทยพื้นบ้านเราแท้ๆแบบนี้ปั๊บออกมาโอ้ผอมอยู่แต่แม่นี่ หน้าตาของแท้เลยสูงประมาณสักเมตรยี่สิบได้ พี่เวทเท่าไหร่นะพี่ สิบแปดครึ่งนะครับทุกท่านหมื่นแปดพันห้าร้อยวัวมีสไตล์ <laughs> พี่เวทบ้านนะครับหางนี่ยาวมากดูแล้วกันหางเลี่ยดินแบบ หางยาวมากผู้หางสวยด้วย เอาผู้หนุ่มสไตล์ไทยๆหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเจ้าของวัวพี่เวทบ้านนาคำตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวนะครับ วัวสามตัวที่จะนำเสนอทุกท่านตอนนี้ งามเลยแล้วครับ งามเลยแล้วก็เป็นวัวห้อยตู่เหมือนกันเปิดราคาให้ผมฟังแล้วนะครับ ดูฮะ เนี่ย เมตรสามได้เนาะ เมตรสามสิบได้ของงามครับของงาม อือหือ แจ๋วแหววเลยฮะดูฮะ หน้าตาเก็บเขามาให้เรียบร้อยด้วย นี่แบบนี้ แต่พี่เขาเปิดถึงตัวละสองหมื่นเก้านะครับตัวนี้เมตรสาม เมตรสามสิบห้า ตัวที่สองนี่สูงกว่าอีกครับ นี่ อ่านี่ก็เก็บเขามา เรียบร้อย ตัวละสองหมื่นเก้านะครับนี่ อันนี้ราคาต้องมั่นใจว่ามีในนะครับ <laughs> ถึงจะเปิดราคานี้นะ อืมอันนี้ต้องมาต้องมาดูกันเองครับแต่งามไหมงามเลยล่ะ เกินเมตรสามสิบห้าวัวคู่นี้นะครับ อืม ราคาเปิดตัวละสองหมื่นเก้าก็คงจะ ลงมาเยอะพอสมควรนะครับราคาวัวแม่นางแต่ว่างามนะครับงามคู่นี้แล้วก็มีแม่เล่อีกแม่หนึ่งราคาเดียวกันนะครับราคาเดียวกัน โอ้โหแม่เล่แม่นี้ ถ้าท้องก็น่าจะ น่าจะท้องแรกด้วย ตัวนี้ประมาณเมตรสาม ตัวนี้ประมาณเมตรสามนะครับ นี่เลือดแบบนี้ นี่เลือดแบบนี้ครับสองหมื่นเก้าสองตัวนั้นก็ตัวละสองหมื่นเก้า งัวห้อยตูนะครับ ใกล้ใกล้ๆตลาดห้วยท่างที่ผมนำเสนอนี่ฮะลองโทรหาพี่เขาดูครับ อ่านี่พ่อเขาบ้านดอนแก้วตำบลเจดีย์ชัยมาหาบัวเลี้ยงครับ ได้วัวอุ้ยท้วนไป ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทตัวนี้นะครับเมื่อเช้าอุ้ยท้วนเปิดตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ขายจริง เก้าพันห้าร้อย ลดให้พันหนึ่ง ช่วงนี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะผู้เลี้ยงนี่จะเอาวัวไทยแล้วฮะ วัวไทยเลี้ยงสั้นๆขอแบบถ่ายฟันนะครับขอแบบถ่ายฟันเลี้ยงสั้นๆอ้วนไวขายไวนะ เกษตรกรเองก็ต้อง ยังไงฮะเรียนรู้เพื่อปรับตัวเนาะเมื่อก่อนพวกเราอย่างคนเหนือเนี่ยไปเลี้ยงวัวงามเหมือนทางอีสานเขามันไม่มีตลาดเหมือนทางอีสานสิครับนี่ <laughs> ตอนนี้เราก็ เกษตรกรหลายท่านก็เจ็บตัว นี่คุณลุงท่านนี้ท่านก็จะมาซื้อวัวที่ตลาดเนี่ยซื้อเองแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ขายที่บ้าน เนี่ย นะฮะ โอเคอยู่นะผมว่านะราคานี้คือได้อายุเขาตัวนี้นะครับอายุดี อายุดีงามเลย อ่า นี่ผู้ขายก็ท่านนี้อุ้ยทวนปีใหม่ก่อนสงกรานต์ขายกี่ตัวปีนี้
เป็นเช้าอยู่แล้วก็
<coughs> ขายหลักยี่สิบ
มันน้อยหลวมนี่น้อยขายบ้านพ่องขายกาดพ่อง
ขาย ขายหลักยี่สิบกว่าตัว ราคาเริ่มขยับหรือยังอุ้ยทวน
เออขยับมาหน่อย
ราคาขยับหน่อยแล้วเนาะ
สามเดือนมานี่แขวนหน่อย
อ่าอุ้ยทวนบอกว่า
ราคามันขึ้นลงละ
แม่ผมนี่ก็อยู่กับอุ้ยทวนมานานหลายปีตั้งหกเจ็ดปีอยู่กับพ่อเขาเนี่ยก็ สองปีก่อนนี่ลำบากมากนะพ่อเนาะ
เอา
<laughs> ในในห้อยนี่ลำบากมากครับสองสองปีก่อนเพิ่งมาได้สามเดือนเนี่ยครับในห้อยพอได้ <laughs> ค่าน้ำมันรถมาตลาดก็สามเดือนที่ผ่านมานี่อ้าวตัวนี้ขายไปแล้ว
ขาดทุนมันบ่ม่วนสองปีไป
อืมอุ้ยทวนบอกไม่ม่วนมาสองปีกว่ามันขายไม่ม่วนแล้วก็เกี่ยวหญ้าให้วัวก็หมดกำลังใจนะเอาวันนี้อุ้ยทวนได้ขายไป คนแรกของตลาดแล้ววันนี้ โอ้ยนี่เรื่องจริงครับไม่ใช่เรื่องเรื่องจริงผ่านจอทุกท่านนี่น้องอึ่งบ้านซอยพร้าวอำเภอเชียงกลางเอางัวขึ้นรถมา สองคู่แม่ลูกสี่ตัวนะครับ มาถึงตลาดเหลือสามตัว มันน่าจะหลุดเนี่ยฮะเห็นไหมฮะอ่ะเนี่ยฮะพ่อพ่อเขาชี้รูเนี่ยไปแล้วเจ้าของอยู่ไม่ได้แล้วครับวัวหายฮะนี่เรื่องจริงนะฮะ นี่ต้องระมัดระวังมากนะครับเคยเจอหลายทีแล้ววัวหายนะเจ้าของ <laughs> จะไปตามที่ไหนถนนจากบ้านซอยพร้าวมาถึงที่นี่ก็ โอ้โห สิบ สิบกิโลสิบกว่ากิโลครับ โอ้ยตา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 ย เป็นไปได้ฮะ <laughs> เอาเอาใจช่วยเอาใจช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหาเจอยังไง <laughs> ผมจะรายงานต่อนะไม่ไหวแล้วเจ้าของวัว เออเปิดแล้วฮะวิ่งหาวัวตามถนนแล้วตอนนี้อ่าเนี่ยฮะก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับทุกท่านวันนี้ฮะมีวัวมาขายอยู่สามสี่เจ้า รวมจำนวนวัวอาจจะไม่ถึงยี่สิบตัวนะครับ <laughs> แต่มีคนมาซื้อนะครับมีผู้มาซื้อฮะวันนี้นะ มีเขียงมี ชาวบ้านมารอซื้อเหมือนกันแม่เสียดายที่วัวเข้าน้อยไปนิดหนึ่ง เอาขอบคุณทุกท่านจริงๆสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่พี่น้องสัปดาห์หน้าตลาดวัวไทยพื้นเมืองบ้านห้วยท่างสวัสดีครับ